สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงกระแสบันเทิง อัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบสำหรับคลิปนี้ รัญญาจะมาอัปเดตคิวงานน้องลีโออธิป เดือนมิถุนายน 2567 วันที่ 1 มิถุนายน 2567 คอนเสิร์ต พี่ไรอัน พี่ซัน พี่ฟอร์ม 2 รอบการแสดง รอบแรก 13 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา เป็นแขกรับเชิญ วันที่ 5 มิถุนายน ร่วมงานอุปสมบทพี่ซัน จังหวัดชัยนาท วันที่ 19 มิถุนายน งานประจำปี วัดอมรญาติสมาคม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี ขึ้นเวทีเวลา 21 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับอย่าลืมส่งกำลังใจให้น้องกันเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เดินทางปลอดภัย สวัสดีค่ะ